ค่ะก็ระหว่างรอคณะกรรมการรวมคะแนนนะคะ มันก็จะน่าเบื่อเกินไปใช่ไหมคะ ถ้าเรานั่งรอเฉยๆ
ใช่ครับพี่เฟิร์ส
เราพวกเรานะคะก็เลยจะขอเชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ได้รับฟังรับชมการร้องเพลงจากผู้ที่ชนะเลิศการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายในกิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า รองูเข้าฝัน
รองูเข้าฝัน
ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ได้เลยครับเชิญรับชมรับฟังให้สนุกสนานนะครับ
โหลทดสอบ โหลโหลทดสอบ
งอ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 งูรีบมาเข้าฝันหนูถ้างูได้ยินเสียงและและและเลื่อยเลื่อยมาเถอะเพียงหนูอยากมีคู่เคียงรีบรีบมาเข้าฝัน โบราณท่านว่าเอาไว้งูเข้าฝันใครจะได้เจอเนื้อคู่ หนูรอมาหลายฤดูไม่เห็นมองเห็นงูมาเข้าฝันสักคืนฝันร้ายมันทั้งกะปีจะเสือจะมีเอาวิ่งหนีจนตื่นหงุดหงิดหัวใจทั้งคืนว่าขึ้นไปยืนอยู่บนไม้คานงอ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 งูรีบมาเข้าฝันหนูถ้างูได้ยินเสียงละละละเลื่อยเลื่อยมาเถอะเพียงหนูอยากมีคู่เคียงรีบรีบมาเข้าฝัน มองดูผู้อื่นที่ไร มันน่าน้อยใจทำไมหนูไรคู่ ไม่มีใครเลี้ยวมาดูถึงแอบชอบเขาอยู่แต่หนูไม่กล้าบอกเขาชาตินี้หนูคงเศร้าตายถ้ายังฝันร้ายคล้ายคืนเก่าๆโปรดเถิดอย่าให้หนูเหงาหนูยังคอยเฝ้ารองูทุกวันงอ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 งูรีบมาเข้าฝันหนูถ้างูได้ยินเสียงละละละเลื่อยเลื่อยมาเถอะเพียงหนูอยากมีคู่เคียงรีบรีบมาเข้าฝัน มองดูผู้อื่นที่ไร มันน่าน้อยใจทำไมหนูไรคู่ ไม่มีใครเลี้ยวมาดูถึงแอบชอบเขาอยู่แต่หนูไม่กล้าบอกเขาชาตินี้หนูคงเศร้าตายถ้ายังฝันร้ายคล้ายคืนเก่าๆโปรดเถิดอย่าให้หนูเหงาหนูยังคอยเฝ้ารองูทุกวันงอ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 งูรีบมาเข้าฝันหนูถ้างูได้ยินเสียงละละละเลื้อยเลื้อยมาเธอเพียงหนูอยากมีคู่เคียงรีบรีบมาเข้าฝัน เลื้อยเลื้อยมาเธอเพียงหนูมีคู่พี่ รีบรีบมา เข้าฝัน
ลงอ่ะขอเสียงปรบมือ